ที่ลูกค้าเปิดเครื่องมาแล้วไฟมันกระพริบสีแดงนะครับ แนะนำให้ถอดแรม ด้านหลังตัวเครื่องของ PC Dell มันจะมีน็อตอยู่ด้านหลัง หมุนออกนะครับ เดี๋ยวดูตามช่างที่เขาทำนะครับ หมุนแล้วก็เลื่อนมาด้านหลังนะครับ จากนั้นกรอบด้านหน้ามันจะมีตัวล็อกแบบนี้ ให้ลูกค้ากด แกะแกะล็อกออกก่อนสามล็อกนะครับ จากนั้นให้ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ จะเห็นช่องแรมแบบนี้ครับผม ช่องแรมจะเป็นแรมตัวนี้ ลูกค้าลองถอดแรมออกมา ขัดนะครับผม แล้วก็ ใส่ใหม่ เดี๋ยวลองให้ช่างทำให้ดู นะครับ วิธีถอดแรมก็มันมีตัวล็อกสองฝั่งให้กดง้างออก แล้วก็ดึงแผ่นแรมขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ใช้ยางลบหรือว่าผ้าขาวนะครับ ขัดตรงชิปทองเหลือง ทั้งสองด้านนะครับผม แล้วก็ใส่แผ่นแรมกลับคืนเข้าไปที่สล็อตที่ช่องดูช่องเสียบดีๆนะครับ ต้องตรงช่องแล้วค่อยกดล็อกลงไป กดนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวประกอบเครื่องคืนก็ หัน ดูตามล็อก แล้วก็กดลงแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่หน้ากากมัน หน้ากากก็จะมีล็อกอยู่ จากนั้นลูกค้าอาจจะ ลองเปิดดูก่อนก็ได้ เสียบปลั๊กเปิดดูก่อนว่ามันติดไหม แล้วค่อยปิดฝาด้านหลัง นะครับ ปิดฝาแบบนี้แล้วก็หมุนน็อตคืนนะครับ ยังไงลองดูก่อนนะครับ